เบื่องานโรงงาน เบื่องานประจำ ไม่อยากเป็นลูกน้อง อยากเป็นเจ้าของธุรกิจร้านขายเนื้อ วันนี้เรามีทางออกให้ เพียงแค่ท่านโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องมีต้นทุน ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของเขียงเนื้อแบบข้างหลังผมนี้ได้เหมือนกัน สนใจโทรเข้ามาครับ รับรองว่าสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นอาชีพหลัก เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว ส่งลูกเรียนผ่อนรถผ่อนบ้านได้แน่นอน โทรเข้ามาครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ อีกหนึ่งอาชีพที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลยนะ เวลานี้คืออาชีพขายเนื้อสดพี่น้องครับนะฮะเพราะอย่างที่พี่น้องได้รู้ได้เห็นกันณปัจจุบันนี้เลยนะครับ ราคาวัวตัวเป็นเนี่ยมันตกต่ำเหลือเกินพี่น้องครับ แต่ว่าราคาเนื้อไม่เคยจะลดตามราคาตัวเลย วันนี้ผมจะพาพี่น้องนะฮะมาทำความรู้จักนะครับกับลูกค้านะฮะที่สั่งซื้อเนื้อจากทีมงานของเราเนี่ยมาขาย วันนี้ผมจะมาถามเขาว่าเขาอยู่ได้ไหม เขาขายกิโลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าพี่น้องนะครับที่ <coughs> กำลังตกงานนะครับ หรือเบื่องานนะครับ งานประจำงานโรงงาน งานที่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ย วันนี้เรามีทางเลือกให้อีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือพี่น้องนะครับ ไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยฮะ ไม่ต้องมีทุนก็สามารถมาทำงานกับเราได้ มาเปิดร้านเขียงเนื้อ <coughs> เป็นของตัวเองได้เหมือนกันนะครับ โดยกติกาไม่ยากเลยครับผม เพียงแค่ท่านนะฮะ มีใจรักในอาชีพค้าขายนะครับ มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นเจ้าของเขียงเนื้อนะฮะ ไม่มีความรู้มาเรียนรู้กับเรานะครับ มาเรียนรู้งานมาฝึกงานนะฮะ จนท่านเป็นงานนะครับ สามารถที่จะบินเดี่ยวไปเปิดร้านเป็นของตัวเองได้ เพียงแค่ท่านรับเนื้อจากเราไปขายแค่นั้นเองนะครับ เราไม่คิดค่าเรียน เราไม่คิดค่าสอนฮะนะครับ อันนี้เรียนฟรีสอนฟรีนะครับผม แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านพอมีทุนอยู่แล้ว มีความรู้อยู่แล้วนะฮะ อยากจะได้เนื้อจากเราไปขายเราก็ยินดีครับ เราท้าเลยนะครับว่าในจังหวัดระยองชลบุรีเนี่ย โรงเชือดของเรา ถูกที่สุดแน่นอนนะครับหมายถึงว่าเนื้อสดๆนะฮะเนื้อวัวสดๆเนี่ยครับเราขายถูกที่สุดแล้วนะครับฉะนั้นแล้วถ้าท่านรับจากเราไปเนี่ยแล้วไปขายต่อเนี่ยมีกำไรแน่นอน อีกหนึ่งกรณีครับถ้าเกิดว่าท่านไม่มีทุนนะครับแต่อยากจะเป็นเจ้าของร้านขายเนื้อ <coughs> เราก็สามารถลงทุนให้ท่านได้นะครับเราเปิดเขียงให้นะฮะ เราซื้ออุปกรณ์ให้นะครับเพียงแค่ท่าน มาซื้อเนื้อจากร้านเราจากเขียงเราจากโรงเชือดเราไปขายแค่นั้นพอเอาละครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ตรงหน้าจอได้เลยนะฮะรับรองว่าอาชีพนี้ เป็นอาชีพหลักแล้วก็สร้างรายได้ได้ดีแน่นอนนะครับเพียงแค่ท่านมีความตั้งใจจริงๆโทรเข้ามาครับเดี๋ยวไปคุยกับน้องเบนซ์นะฮะเจ้าของ <coughs> เขียงเนื้อตรงนี้นะครับที่รับเนื้อจากโรงเชือดของเรามาขายครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องครับชื่อชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนซ์ค่ะ
น้องเบนซ์เนาะ
ใช่
ขายเนื้อมากี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่เรียนมห้าเลยอะค่ะ
ตั้งแต่เรียนตั้งแต่เรียนอยู่เลย
ใช่แต่ว่าช่วงที่เรียนมห้าคือขายแค่เฉพาะตลาดนัดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อื มตอนนี้คือเรียนจบแล้ว
ใช่เรียนจบ
แล้วก็มาทำอาชีพนี้ เป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นอาชีพหลักเลย
อืม ครับตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าพื้นที่เขตตำบลอำเภออะไรฮะ
หนองบอนระยองค่ะนิคมซอยห้า
หนองบอน นิคมซอยห้าระยอง
ใช่ค่ะ
เอาละครับถ้าพี่น้องสนใจนะฮะอยากจะได้เนื้อจากร้านของน้องเบนซ์ ไปขายน้องก็มีราคาส่งให้ด้วยใช่ไหมครับอืมและทีนี้พี่ขออนุญาตถามหน่อยว่า
ใช่ค่ะ
อาชีพขายเนื้ออย่างอย่างน้องเนี่ยครับ มันเลี้ยงตัวเองได้ไหมครับ
<chuckles> เลี้ยงได้ค่ะ
เลี้ยงได้เนาะ
เลี้ยงได้แน่นอนค่ะนะคืออาชีพของการขายเนื้อหนูว่า
อืม ครับ
คือหนูไปเคยไปทำปลากับพ่อมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือหนูว่าอาชีพขายเนื้อมันเป็นอาชีพที่จับเงินได้ง่ายที่สุดแล้วอะ
เห็นเงินเป็นก้อน
ใช่ ใช่ค่ะแต่คือเห็นเงินเป็นก้อนก็จริงแต่มันจะต้นทุนมาสูง
อ่า ครับครับครับอ่า
ใช่ค่ะแต่เราก็เหลือเหลือแน่นอนใครขายเนื้อก็อยู่ได้อะค่ะ
อ่า ครับ เอาละทีนี้วันหนึ่งน้องขายวันละกี่กิโลครับบอกได้ไหม
ใช่ ตอนนี้หนูขายอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าสิบโลวันธรรมดาใช่ค่ะ
ต่อวัน โอ้โห
แต่คือ ของหนูจะมีลูกค้าส่ง
ครับครับ
คือเราจะวิ่งส่งเขาช่วงตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะเขารับหัวกิโลเราไปขายต่อ
อืม อ๋อก็
จ้ะ คือหนูเป็น
ครับ
คนที่ไปรับจากโรงเชือดมาเอง
อ่า
จ้ะแล้วทีนี้ก็มาวิ่งหาลูกค้า
แล้วเราก็เลยมาต่อยอดแบบนี้อีก
ใช่ค่ะเพื่อที่ระบายเนื้อของเราอะออก
ได้อีกด้วย อ๋อครับ
ให้มันได้เป็นอย่างน้อยวันละตัวก็ยังดี <chuckles>
ครับ แล้วทีนี้อ่า เนื้อที่รับมาเนี่ยฮะ <coughs> เราขายอยู่หน้าร้านเนี่ยกิโลละเท่าไหร่ครับ
ขายหน้าร้านกิโลละสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
อยู่ได้เหรอครับ
อยู่ได้ค่ะคือเราไม่ได้เอาอะไรมากมายแต่คือลูกค้าที่เขารับหนูไปเขาขายวันละแค่ยี่สิบสามสิบโล
อืม
แต่เขาได้หัวกิโลประมาณละเจ็ดสิบแปดสิบบาทต่อกิโล
แสดงว่าอ่าเรารับมาสองร้อยห้าสิบเนี่ยเออไม่ใช่เรารับมาเราขายหน้าร้านสองร้อยห้าสิบเราก็รับมาถูกกว่านั้นถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเรามาขายราคาปลีก
ใช่ค่ะ
กำไรต่อกิโลกี่บาทครับ
ของหนูหนูจะได้กิโลละสามสิบบาท
กำไรอะนะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าวันธรรมดาหนูบอกว่าขายได้ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบโล
ใช่
ก็คูณเข้าไปครับคูณด้วยสามสิบเข้าไปนั่นคือรายได้กำไรสุทธิต่อวันถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะแต่ว่าของหนูอะจะมีค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าด้วยที่หนู
อืมอืม
ขายทั้งวัน
ครับ
แล้วก็อาจจะมีค่าลูกน้องเยอะแล้วก็ค่าใช้จ่ายน้ำมันวิ่งไปวิ่งมาใช่เยอะ
อืมอืม อืมอืมแต่ก็ยังอยู่ได้
ยังอยู่ได้อยู่ได้แน่นอนใช่ค่ะ
เลี้ยงตัวเองได้ อืม
ก็ อย่างอย่างลูกค้าที่เขารับไปขาย หนูลองคำนวณดูเขารับยี่สิบกิโล
ครับ
เขาได้กิโลละเจ็ดสิบแปดสิบวันหนึ่งเขาต้องเหลือเป็นพันกว่าบาทเกือบสองพัน ซึ่งแต่เวลาที่เขาขายคือเขาขายแค่ตีห้า
อืม ครับ
ไม่เกินเที่ยงเขาหมดแล้ว
อืม
คืออยู่ได้สบายๆเลย
ครับ
ใช่ค่ะอยู่ได้แบบ คือเวลาแค่แป๊บเดียวเนาะนะสามารถจับเงินเกือบสองพันได้มันหนูว่าถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคแล้ว
อ่าอ่า อืม มี มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเนื้อบางบางเขียงก็ขายแค่เช้าถึงสายๆก็ก็ก็เก็บแล้ว
ใช่
แล้วก็เย็นอีกทีหนึ่งเย็นเย็นถึงมืดๆหน่อยสองสามทุ่มก็เก็บแล้วอะไรประมาณนี้เออแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เอ่อเนื้อที่น้องไปรับมาเนี่ยฮะเขา มีวิธีสอนเราไหมเขาให้ความรู้เรายังไงบ้างอะครับ
ใช่ค่ะก็เขาจะแนะนำว่าเนื้อส่วนไหนที่ไปทำลาบได้ไปย่างตรงไหนที่ไม่เหนียวอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
หนูก็เรียนรู้จากเขามาด้วยเก็บวิชาหลายๆปีเอาก็คือลองผิดลองถูกบ้างค่ะนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้แล้วก็
อืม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  ครับ ครับ
มันมันไม่ยากสำหรับหนูหนูคิดว่ามันไม่ยากเพราะว่าเนื้อถ้าเราแทงแทงแดงแต่งแดงแล้ว
ครับ อืม
สามารถลาบได้ทุกส่วน
ครับ
ค่ะอย่างเนื้อติดมันไปแกงก็เราก็จะมีพวกเสือร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช่
ที่สำคัญครับก็คือคุณต้องมี ใจรักในอาชีพค้าขายด้วย
ใช่
แล้วก็เอ่อความสะอาดเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ
ใช่ค่ะ
คำว่าลูกค้าคือพระเจ้าเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ
ใช่นะถ้าไม่มีลูกค้า
การคำพูดคำจาเนาะแล้วก็เรียกลูกค้า
ใช
นะครั่บอัธยาศัยดี
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือความสะอาดนะฮะความสะอาดภายในร้านเนี่ยก็
ใช่ อย่างความสะอาดคือโรงเชือดเราได้มาตรฐานอยู่แล้วที่หนูไปรับเขามานะคือคือโรงเชือดเขามีใบอนุญาตถูกต้อง
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
อันนั้นก็เราก็หายห่วงทีนี้เราก็จะมาเน้นเรื่องหน้าร้านค่ะก็จะเน้นเรื่องความสะอาดหน้าร้านคือจัดร้านยังไงให้ลูกค้าสนใจน่าเข้าแล้วก็
อืม ครับ
ด้วยตัวหนูเองหนูจะเน้นเรื่องการพูดจากับลูกค้า
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้เราแบบได้ใจลูกค้ามากที่สุดเพราะตอนเนี้ย
อืม
เขียงเนื้อเปิดเยอะค่ะ
อืมใช่
เขียงเนื้อเปิดเยอะคือคู่แข่งเราก็สูงใช่ค่ะเราจะทำยังไงให้เราอะได้ใจลูกค้ามากที่สุด
ใช่ ครับ ครับ
ใช่
เอาละทีนี้ พี่ขออีกสักสองคำถาม
ค่ะ
เนื้อที่รับมาเนี่ยฮะทางโรงเชือดเนี่ยเขาให้เครดิตเราไหม
ให้ค่ะ
โอ้
แต่ด้วยตัวหนูเองหนูจะไม่ใช้เครดิตที่เขาให้มา
ครับครับ คือคือหนูจ่ายสดเลยเหรอ
ใช่คืออย่างเช้ามาหนูขายขายขาย
ครับ
ตอนเย็นเราจับเงินได้แล้วนะ
อืม
หนูก็จะเคลียร์โอนใช่เพราะว่ามันก็จะดีทั้งตัวเราจะดีทั้งทางโรงเชือด
จ่ายเลย อ๋อ อ่าอ่า ครับครับ
ด้วยที่พอเขาก็อาจจะต้องใช้เงินหมุนเหมือนกันถูกไหมนะคือ
อืม โอ้นี่เยี่ยมเป็นลูกค้าชั้นดีเลย
ไม่ไม่แล้วคือหนูแบบว่าเคลียร์วันต่อวันอะ
อ่า
ยอดเนื้ออะทุนมันสูง
ครับ
ยอดทุนมันสูงแต่ถ้าเราพอกไว้สักสองวันสามวันคือมันเยอะมากแล้วเราจะไม่อยากจ่ายอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ครับ เอ่อก็ถือว่าตอนเนี้ยเราเองก็อยู่ได้แล้วเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็คือสามารถจ่ายสดได้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าครับ เอาละเดี๋ยวทีนี้พี่จะขออนุญาตพาชมเนื้อในร้านหน่อย
ได้ค่ะยินดีเลย
ว่าเราขายอะไรยังไงบ้าง
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะไปกันเลยครับ
ค่ะ
เอาละครับน้องเบนครับเดี๋ยวต่อไปพี่จะให้น้องเบนเนี่ยเอ่อแนะนำเนื้อในร้านตัวเองว่าขายชิ้นส่วนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็ด้านนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อน่องลายนะคะ
ครับผม
คือเนื้อไปทำลวกจิ้มจิ้มจุ่มหรือกะเพราหรือเนื้อเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นเนื้อลายข้างใน
อืม อืม ครับ ครับ
โลละสองร้อยสามสิบบาทค่ะ
โอ้โหขายถูกมากเลย
ใช่ค่ะ
อยู่ได้แน่นะ
อยู่ได้ค่ะอยู่ได้
บางพื้นที่นี่สองแปดสามร้อยเลยนะ
ทุกชิ้นส่วนค่ะ
ในในในเขตบ้านเรานะไม่ไม่ได้หมายถึงพวกทางอีสานทางอีสานนี่แพงกว่านี้อีกเนาะอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะสามร้อยแน่นอน
ครับ อ่าส่วนต่อไป
แล้วก็เป็นเนื้อล่องโครงอะค่ะที่
ครับ
ที่เขาเอาไป
นี่
แกงไปตุ๋นไปทอดได้เหมือนกัน
ครับนี่คือเนื้อล่องโครงนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือเนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมตัวนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้ามันเยอะๆหน่อยเราก็สามารถเอาไปย่างได้ไม่เหนียวค่ะทำแดดเดียวอะไรเงี้ยอร่อยเลย
อ่า อ๋อ ครับ ครับผมอ่าชิ้นส่วนที่อยากแนะนำอีกคือตัวไหนครับ
เสือร้องไห้ค่ะ
เสือร้องไห้คือตัวนี้
คนถามหาเยอะที่สุด อกมะพร้าวเนี่ยเลยค่ะตรงนี้เลย
อันนี้คือขายดีสุดในร้านเลย
ใช่ค่ะคน
ไม่ว่าพื้นที่ไหนพี่น้องครับนี่คือขายดีมากๆเลยนะฮะเสือร้องไห้นะโลเท่าไหร่ครับ
ใช่ เป็น โลสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้โห
ใช่
เอาละถูกจริงๆถูกมาก
ขายเราเอาเอาเราอยู่ได้พอนะ
ครับครับผมโอ้โหไม่ไม่ไม่กินกำไรเยอะเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็จะเป็นเนื้อแดงอะไรเงี้ยค่ะไปทำเนื้อลาบ
อ่า ครับนี่ก็คือเนื้อแดงเนาะอ่า
ใช่เพราะว่าส่วนมากถ้าเอาไปลาบไปก้อยเขาจะไม่เอาเนื้อติดมันเลย
ครับ
เราก็จะแต่งออกเป็นเนื้อแดงล้วน
อืม ส่วนนี้คือจะเป็นเนื้อลาบเนื้อก้อยทั้งหมดเลยอ่า
ใช่ค่ะไม่เหนียวค่ะยิ่งเออหนูจะเน้นทางลุงเชิดเขาว่าขอเป็นวัวน้อยวัวตัวเล็กอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม ครับ
เขาคนอีสานเขาบอกว่าทานอร่อยอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืมครับผม
ชอบ
ส่วนต่อไปครับผมอันไหนดี
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องในตับริ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่ครับเป็นเครื่องในสดนะพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ
ผมมองเห็นอ่า ริ้วนะครับริ้วดำหรือว่าสามสิบกลีบหรือว่าอะไรนะสบายนางใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะถ้าสะใบายนางก็จะเป็นสีขาวค่ะแต่อันนี้จะเป็นริ้วดำที่เขาไปกินดิบกันมากกว่า
อ่า อ๋อ ครับอันนี้คือมาแบบสดๆเลยนะฮะทางโรงเชือดนี่เขาก็คือแบบเชือดรายวันเชือดทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ เชื่อทุกวันทุกเวลาค่ะให้แค่ระบุวันเวลาให้เขาว่าบางคนก็อยากได้เนื้อเนื้อไปขายช่วงบ่าย
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะก็คือจะขอเชือดสักประมาณสิบเอ็ดโมง
คือเราบอกเขาได้เลยว่าเราต้องการเนื้อช่วงไหนเวลาไหนอ่า
ใช่ ใช่ค่ะบอกได้เลย
ครับส่วนต่อไปครับ
ก็จะเป็นพวกเนื้อเศษเนื้อเอ็นแก้วแก้มปากหนามพวกแม่ค้าเขาจะมาซื้อพวกเนี้ยไปเยอะเพราะว่าต้นทุนมันถูกหนูขายอยู่แค่ของตัวนะคะไม่มีของกล่องเลยหนูจะขายอยู่แค่ร้อยหกสิบบาท
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
โอ้โหขายถูกจริงๆ
<chuckles>
เอาละเดี๋ยวเชิญน้องเบนซ์ยืนตรงนี้หน่อยฮะ
ค่ะ
ครับ เอาละครับน้องเบนซ์ครับเอ่อ คำถามสุดท้ายเลย กำไรวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ของหนูเฉลี่ยได้อยู่วันละสองพันกว่าบาทค่ะ
วันละสองพันกว่าบาท
ใช่หักโดยที่หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างหมดแล้ว
หักค่าคนงานแล้ว
ใช่ค่ะ
หักค่านู่นนี่นั่นค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
เหลือวันละประมาณ สองพัน บาท
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าเอ่อ ที่ขายสองร้อยห้าสิบร้อยกว่าบาทเนี่ยยังเหลือ สองพันแต่ถ้าท่านรับจากเราไป
ใช่ค่ะ
ในราคาส่งแล้วไปขายสองแปดหรือว่าสามร้อยเนี่ยท่านก็จะเหลืออีกเป็นเท่าๆตัวเลยห้าหกพันอยู่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะแต่ของหนูคือใช่อยู่ได้อยู่ได้แน่นอนค่ะ <chuckles> หนูรับประกันจริงๆ
โอ้โหครับ อ่า เอาละทีนี้ให้น้องเบนซ์นะครับฝากพิกัดร้านแล้วก็เบอร์โทรตัวเองได้เลยครับ
ค่ะก็ขอฝากพิกัดร้านอยู่ที่สี่แยกวัดหนองบอนนิคมซอยห้านะคะอยู่ตรงข้ามโรงงานวัฒนไพศาลค่ะแล้วก็ เป็นร้านเนื้อสีฟ้าค่ะ
ครับ
ผ่านมาได้เลย
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าหกศูนย์หกสองเจ็ดหกแปดสองค่ะ
ครับเอาละวันนี้รบกวนน้องเบนซ์แค่นี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบ
ครับผมพี่น้องครับนั่นก็คือ เรื่องราวที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆเลยในวันนี้นะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกนะครับ ที่สามารถเลี้ยงตัวได้เลี้ยงครอบครัวได้เป็นอาชีพหลักได้แน่นอนนะครับเพียงแค่ท่านมีใจรักอย่างที่ผมบอกนะฮะ อาชีพขายเนื้อวัวสดครับผมนะรายได้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าท่านมีทำเลที่ดีมีฐานลูกค้าที่ดีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าวันละหนึ่งตัวท่านก็สามารถขายได้ เอาละครับถ้าเกิดสนใจจริงๆนะฮะโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้รายละเอียดนะครับโทรมาคุยกันได้เลยนะครับผมนะฮะรายละเอียดทุกอย่างโทรมาคุยกันโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะฮะพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยเราจัดส่งให้ท่านฟรีๆเลยนะครับเพียงแค่ท่านรับเนื้อจากเราไปขายต่อนะครับเดี๋ยววันนี้ นะฮะหลังจากนี้แล้วนะครับผมคอนเทนต์ต่อไปนะฮะผมจะตามหาเขียงของลูกค้าที่รับเนื้อจากเราไปขายแบบนี้นะฮะมานำเสนอให้พี่น้องได้มุมมองได้ความรู้หลายๆด้านหลายๆอย่างนะครับ เอาละครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ เชิญครับ